สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว <laughs> นี่ มื้อนี้พาเบิ่ง พาเฮ็ดวิธีใส่ก้น ใส่ก้นกระเป๋า หลังจากเราเฮ็ดโตเฮ็ดลายเฮ็ดหยังมันเรียบร้อยแล้ว กะขนาดว่าเราพอแล้ว ประมาณนี้ บ่ ก็ประมาณ เราก็ใส่ อันนี้ยายสิสั่งไซส์นี้มาประมาณ 30 เซน สั่งมา 30 เซน 30 เซน 30 เซนติเมตร เราก็มาหาจุดกึ่งกลาง นี่ยายมาร์กเอาไว้เห็นบ่ล่ะ อยู่ในแปดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันสิมีจุดกึ่งกลางอยู่หม่องนี้ เราก็สิใส่ช่วงนี้ก่อน คือยายใส่ ข้างนี้ที่ยายใส่แล้ว คล้องจากข้างนอกเข้ามาข้างใน ใส่ตรงกลางก่อน แล้วก็ใส่สองข้างไว้ก่อน เราใส่สองข้างไว้ก่อนจั่งซี้นะ ใส่แบบนี้ซะก่อน แล้วจั่งค่อยมาใส่ตรงขอบข้างจั่งซี้ เห็นบ่ ข้างนี้ยายใส่แล้วแล้ว เห็นบ่ ก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้ พอเราใส่ข้างนี้แล้วแล้ว เราก็พลิกเอาด้านในออก กลับเอาด้านในออกมา เอาด้านในออก เวลาเราใส่ เราสิใส่ด้านใน ด้านใน ด้านในของกระเป๋า พลิกเอาด้านในออกมา อันนี้มันมีอยู่เจ็ดชุด สีชมพูนี่มีอยู่เจ็ดชุด หนึ่ง สอง สาม สามจุด เราก็เอาจุดตรงกลางนี่ เข้ากึ่งกลางพอดีเลย บ่ นี่ก็สาม นี่ก็สาม ตรงนี้มันเป็นเจ็ด เราก็เอาเข้ากึ่งกลางของช่วงนี้ บ่ที่ยายมาร์กเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ เราก็ดึงขึ้นมาเลย หมดทั้งสี่ หมดทั้งชุดเลยเนี่ย ทั้งสี่เส้นเลย ขึ้นมาหมดเลย เพราะว่าช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งเราสิใส่สี่เส้นตลอด เราบ่ต้องมัดแน่นหลาย เผื่อเอาไว้ บ่ต้องมัดให้มันตึงมาก แล้วชุดต่อไปสิเอาทางใดก่อนก็ได้ ซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้ ได้เบิด เวลาเราใส่ช่องถัดไป เราก็ต้อง นี่ จั่งนี่ที่ยายใส่ไว้เห็นบ่นี่ ยายก็สิเข้ามา จุดกึ่งกลางจากทางนี้ก็คือ ช่องที่สี่ของฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็คือใส่ขึ้นมาเลยนี่ ชุดนี้ ชุดแรกนี่เฮาแยกไว้คนละช่องอยู่ คนละรูอยู่ ชุดนี้ขึ้นมารูนี้สอง รูนี้สอง แต่แล้วก็ชุดต่อไปเฮาก็สิลงซ้ำนำกัน เอาชุดถัดไปมาซ้ำทางนี้สองเส้น ซ้ำไว้สองเส้น ก็คือ เท่ากับว่าช่องหนึ่งช่องหนึ่งเราต้องลงสี่เส้น แต่สิเป็นคนละชุดของช่องใช่ไหม ชุดนี้เราก็แยกลงคนละช่อง พอแต่ชุดนี้เราก็มาซ้ำนำชุดนี้อีกสองเส้น แล้วเราก็แยกมาช่องนี้ ก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ เห็นบ่ มันสิซ้ำอยู่สองช่องหนึ่งสี่เส้น ทุกช่องเลย แต่ว่าสลับนะ สลับแยกกัน บ่แม่นชุดเดียวลง มันก็สิเป็นจั่งซี้ อันต่อไปเราก็เอาแยกมาลงนำกันสองเส้น ในช่องเดิม แล้วก็อีกสองเส้นไปช่องใหม่ จั่งซี้ตลอด นี่ ก็สิเป็นจั่งซี้ไปเรื่อยๆ บ่ ช่วงนี้ให้มันเหลือห่างๆ อย่าให้มันติดหลาย เพราะเวลาเราสลับออกไปข้างนอกแล้ว มันก็สิได้บ่ตึงเกินไปไง เราก็เฮ็ดหลวมๆ ไว้ เฮ็ดหย่อนๆไว้อะ บ่มัดให้มันชิดช่วงนี้หลาย แต่ช่วงที่เรามัดนี่ก็มัดให้มันแน่นไปเลย แต่หมายถึงว่าเราบ่มัดให้มันชิดขอบกันเกินไป เวลาเรามัดให้มันหย่อนๆไว้ อันช่องอันเนี้ยกับเชือกเนี่ย มันก็สิบ่ส่ำกันดอก ก็สังเกตเอาว่าคันมันบ่เสมอ มันสิบ่ได้ลงได้ นั่นเราก็ซ้ำได้ หมายถึงว่า ใส่เพิ่ม ประมาณว่าเราเก็บเชือกน่ะ เราบ่ต้องลงทุกช่องก็ได้อะนะ เราก็มัดแล้วเราก็เก็บไปเลยจั่งซี้นะ เพราะว่าช่องกับเชือกน่ะมันสิบ่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้ามันเหลือ เรามัดแล้วเราก็ตัดเก็บไปได้เลยน่ะ เก็บแบบที่เราเคยเก็บน่ะ มันสิมาลง มันบ่เสมอทุกช่องไปไง เนี่ย เวลาเราใส่แล้วน่ะ มันลงในช่องนี่บ่หมดน่ะ เรามัดแล้วเราตัดเก็บไปได้เลย เราก็คือหมายถึงว่า เรามัดช่องเว้นช่องไปนะ ลง อาจจะลงสี่เส้นช่องเดียวเลยก็ได้ เพื่อเวลาเรามันเหลือน่ะ เนี่ย เราสิลงแบบนี้ไปเลยก็ได้ เราจับสองจุดจั่งซี้ ก็สี่เส้น สี่เส้นก็ลงในช่องเดียวกันจั่งซี้ เนี่ย เราก็เอาสี่เส้นลงในช่องเดียวกันไปเลย เพราะยายเบิ่งแล้ว จั่งใดมันก็บ่พอ เพราะว่าเชือกเนี่ยมันสิหลายกว่าช่อง ช่องเนี่ยมันสิบ่หลายเท่าเชือก เราก็ใช้วิธีเอาลง เอาลงในช่องเดียวกันสี่เส้นไปเลย เอาเข้าสี่เส้นไปเลยจั่งซี้นะ นี่ แบบนี้ไปเลย เพราะมันได้อยู่แล้ว เพราะว่าช่องมันใหญ่ รูมันใหญ่อยู่แล้วอะนะ มันเข้าได้อยู่นะ เราก็ใส่สี่ไปเลย เท่ากับว่าสีน้ำตาลนี่ มันจะต้องใส่ช่องละแปดเส้น นี่ แล้วเราก็มามัดเลย เท่ากับว่าเราเก็บสองเซตมาลงช่องเดียวกัน แล้วเราก็มัด เพราะมันมีแปดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เราก็ใช้วิธีมัด สองเส้นมัด แบบนี้เลย แล้วก็มัดให้มันหย่อนๆจากขอบไว้ เห็นบ่ ให้มันหย่อนจากขอบไว้จั่งซี้ มันก็สิอยู่จั่งซี้ บ่ เดี๋ยวยายสิพลิกออกมาให้เบิ่ง เวลาเราเฮ็ดแล้ว เราก็พลิกกลับออกมา เอาข้างนอกเข้ามา ข้างนอกออกมาเบิ่ง ก็เฮ็ดไป เบิ่งไป ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปเฮ็ดแรงพรวดพราดเดี๋ยวมันสิขาด มันสิพัง พอเฮ็ดแล้วมันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ นี่แหละ ก็ใส่ไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ช่วงที่เราใส่ให้มันยืด เชือกนี่ให้มันยืด ให้มันยืดออก ยาวอะ ช่วงนี้ให้มันยาวกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าพอเวลาเราออกมาจั่งซี้แล้ว เห็นบ่ มันก็สิตึง คันบ่อยากให้มันตึงปานใด เราก็ใส่ เวลาเราโยงอะ เราก็หย่อนๆไว้เชือกน่ะ อย่าโยงตึง ออกมาแล้วมันก็สิได้ประมาณจั่งซี้ล่ะ พอยายเบิ่งแล้ว ช่องกับเชือกมันสิบ่เท่ากัน เราก็เลย ยายก็ใช้วิธีเอาใส่ คือจั่งยายเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะ เห็นบ่ มันสิเป็นจั่งซี้ เฮ็ดแล้วมันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ เราก็เฉลี่ยใส่ให้มันได้เข้ามาจั่งซี้ ให้มันได้ครบ เฉลี่ยเอา <laughs> ก็บางช่องก็ใส่หก บางช่องก็ใส่แปด มันเฉลี่ยกันเอานะ มันบ่ตายตัวว่าทุกช่องมันสิได้จักเส้น ขอให้แบบว่าเฮ็ดให้มันเข้า ให้มันเฉลี่ยได้อะนะ เฉลี่ยให้มันเข้าได้ครบทุกช่อง นี่ เข้ามาแล้วเราก็มัดไว้ มัดไว้ มัดก็ให้มันเหลือไว้แบบจั่งซี้ล่ะ คือจั่งยายเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะ เราก็เฉลี่ยมัดเอา คือมันบ่ตายตัวไง ขอแค่ว่าให้มันเข้ามาให้มันครบทุกช่องก็พอแล้ว เราก็เฉลี่ยเอา หกแหน่ สี่แหน่ แล้วแต่ ขอให้มันได้เข้ามา มัดครบแล้วก็ เฮาก็ ก่อนเฮาสิตัดเก็บน่ะ เฮาก็กุ้นขอบไว้ก่อน ก็หาเส้นที่มันยาวที่สุดน่ะ เชือกอะ เชือกที่มันยาวที่สุดเลย แล้วก็พาดมา แล้วก็มัด มัดก็บ่ต้องมัดทุกเส้น เฮาก็คือว่าเฮามัด มัดให้มันอยู่เสมอเสมอกันน่ะ เส้นใดที่มันสิเกิน สิขี่ สิหยัง เฮาก็เว้นไว้จั่งซี้นะ เฮาก็มัด มัดเพื่อให้มันกุ้นขอบไว้ เนี่ย คันมันอันใดมันอันบ่ถึงอะ มันเกิน มันเหลื่อม มันหยัง เฮาก็บ่ต้องมัด เฮาก็บ่ต้องเอามามัดนะ หมายถึงว่าเว้นไป มัดไป เว้นไป จั่งซี้ คันเฮามัดแล้วมันสิเหลื่อม มันสิลื่น มันบ่ เฮาก็เว้นเส้นไปอีก มัดเส้นเว้นเส้นไป กะว่าให้มันเสมอเสมอพอดีพอดี ก่อนเฮาสิตัดเก็บปลายเชือกนะ ก่อนเฮาสิตัดเก็บ ก็กุ้นขอบไว้ก่อน ล้อมเรียบร้อย ตัด เฮากุ้นล้อมเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตัด ตัดแล้วก็เก็บ เฮาก็เก็บชายเลย เรียบร้อย เก็บเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิพลิกกลับ เฮาก็พลิกกลับอีก เอาข้างในออกมา ข้างนอกออก ค่อยๆ เฮ็ด <laughs> เฮ็ดแฮงก็บ่ได้ดอก มันขอบ ไอ้ช่วงนี้มันน่ะ มันแคบ ปากมันสิแคบกว่าก้นไง มันเป็นทรงก้นกว้าง ปากแคบ เพราะว่าไอ้ซิปมันจะคนละเบอร์กันกับขอบล่างกับขอบบนมันบ่ส่ำกัน ยายก็ตั้งใจเฮ็ดให้มันเป็นทรงจั่งซี้อยู่แล้ว นี่เรียบร้อย บ่ มันก็สิเป็นทรงแบบนี้ ลักษณะมันก็สิอยู่ประมาณนี้ ต่อไปนี้ก็บ่ต้องมามัดก้นมัดหยังให้มันยากแล้ว ใส่แบบนี้ไปเลย ก็สิเป็นทรงจั่งซี้ แล้วมันก็สิมี มันสิมีซับสำเร็จ เราก็ซื้อซับสำเร็จมาใส่เลย มันสิเป็นคล้ายๆ ไอ้ผ้าไอ้นี่ ผ้าไอ้พวก เขาเอิ้นผ้า มันคล้ายๆ ไอ้ผ้าซัก ผ้าอิหยัง คล้ายๆ ผ้ากระดาษสา แต่มันสิหนากว่ากัน เขาสิเฮ็ดเป็นสำเร็จมาเลย เฮ็ดเป็นทรงซับทรงหยัง มีซิป มีไอ้พวกไอ้เป๋าน้อย กระเป๋าเล็กๆ น้อยๆ นะ เราก็เอามาตั้ง เอาใส่เข้าข้างในไปเลย บ่ต้องเฮ็ดซับยาก ซุมื้อนี้บ่ต้องมานั่งหยิบนั่งหยังยากแล้ว เราก็ซื้อแบบนั้นมาใส่ไปเลย อันนี้ก็เฮ็ดประยุกต์เอา เห็นบ่ ข้างในมัน นี่ก็มักสายแบบใดก็หาใส่ อยากได้แบบสำเร็จก็ซื้อมาใส่ <laughs> อยากได้เฮ็ดเอามัดเอาก็เฮ็ดเอา เนี่ย ก็สิเรียบร้อย ก็สิออกมาประมาณนี้ ก็สิเป็นทรงแบบนี้ ปากสิแคบ ก้นสิกว้าง บ่ ประมาณนี้ เรียบร้อย สำเร็จเรียบร้อย กระเป๋าก้นสำเร็จ ซิปสำเร็จ ก็เดี๋ยวจะหาซับสำเร็จมาใส่เอา ยายก็สิบ่เย็บ เดี๋ยวยายสิใส่ซับสำเร็จเอาเลย ก็ประมาณนี้ ก็ยังบ่รู้ว่าสิใส่สายสำเร็จหรือว่าสิมัด นั่งคิดใหม่กัน <laughs> พิจารณาใหม่กัน ตั้งได้สบายเลย สิมีใหญ่กว่านี้ก็มี 32 ก็มี หรือสิเอาน้อยกว่านี้อีกก็มี พวก 26 28 แล้วแต่เราต้องการ เราก็หาเบิ่งเอา ไปหาสั่งหาเบิ่งเอา จ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าก็จั่งค่อยเบิ่งใหม่อีก ยายสิเฮ็ดอันใดอีก <laughs> ส่ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย ช่วยกดแชร์ กดไลก์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย